สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS ในวันนี้สำนักแรงงานสัมพันธ์ได้จัดงานนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ภายใต้โครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อมุ่งมั่นสู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ต้นแบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี บรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องแกรนด์บัลรูม ชั้น 15 โรงแรมเมเปิล เขตบางนา กรุงเทพมหานคร สำนักแรงงานสัมพันธ์ ได้จัดงานนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ภายใต้โครงการส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อมุ่งมั่นสู่การเป็นนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ ท่านโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ในงานประกอบด้วยการเสวนาหัวข้อ การบริหารแรงงานสัมพันธ์ด้วยระบบทวิภาคี เพื่อสร้างสันติสุขในองค์กร การจัดนิทรรศการของสถานประกอบกิจการ การมอบป้ายสัญลักษณ์ นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง เป็นนิคมอุตสาหกรรมสมานฉันท์ต้นแบบด้านแรงงานสัมพันธ์ ให้แก่สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง และการมอบป้ายสัญลักษณ์ สถานประกอบกิจการแห่งนี้นำการบริหารแรงงานสัมพันธ์ที่ดีด้วยระบบทวิภาคี อยู่ร่วมกันแบบสมานฉันท์ให้แก่สถานประกอบกิจการจำนวน 80 แห่ง ที่นำระบบการบริหารจัดการที่ดีด้วยรูปแบบทวิภาคี ไปใช้ในการบริหารงานด้านแรงงานสัมพันธ์ เพื่อให้นายจ้างลูกจ้างอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ การส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์เชิงรุก เพื่อมุ่งเน้นสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง ด้วยระบบทวิภาคี โดยใช้หลักสุจริตใจในการปรึกษาหารือร่วมกัน บนพื้นฐานของความร่วมมือระหว่างนายจ้างลูกจ้าง มีความจริงใจ เชื่อใจ และเอื้ออาทรต่อกัน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น ให้ยุติลงได้โดยเร็ว อันจะส่งผลให้องค์กรมีความเจริญก้าวหน้า มีผลกำไร เกิดผลตอบแทนในการจัดสวัสดิการที่ดี เอื้อประโยชน์ต่อคุณภาพชีวิตของลูกจ้างและครอบครัว มีความสุขกับการทำงานในทุกๆวันค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook และ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และช่องของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ